เดี๋ยวไปข้างในไปข้างใน เจ็บไหม เจ็บไหมไม่นี่เจ็บไหม
จะไม่
เจ็บไหม
มันไหลหน้านี้
ไม่รู้บัตรอะไร
ไม่มันไหล ถนนลื่น
มันลื่นจริงอะไรแต่ว่า คนนั้นผือมัง ไม่คนนั้นผือมังแล้วที่
ไม่ที่ แหกไม่แหก
ไม่นี่
ไม่
แหกแน่ไม่แหกผือนี่แหก
จริงเหรอ
แหกไม่แหกผือแหก
รถพังไหม นิดเดียวเองไหมพี่เลยรอยเดิมเลย ไหลไง
ไอ้ยาลังกา หลอดนั้นไม่พือหรอก เพราะว่ามันไหลเป็นมันไหลเบาไม่ไหลแรงที่
มันสไลด์ไม่ใช่มันลุดเลย
ไม่ฝนมันปล่อยแล้วฝนมันปล่อยแล้วแหละ
เหยียบตายมาด้วย
น้องมันเจ็บไหม
เหยียบตายมาไหม
เจ็บตรงไหน ไม่เจ็บดีใช่ไหม
เบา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 
ไปนอนเลยพี่
เบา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 ไปเบาๆไม่ต้องแคบ
ลื่นเฉย
ผือไม้อะแห้งฮอกฮอกไม้ ไม่ผือหน้า
น้ำมันออก
หม้อน้ำรัวไหม
น่าจะบ่า
ไม่หม้อน้ำ
หม้อน้ำบ่าใช่ไหม
หม้อน้ำน้ำหม้อน้ำน้ำหม้อน้ำ ไม่มันบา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 ไม่ผือไม่ผือ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโทษตรงมือไม้ เช็คไม้เช็คก่อนจับไม้ ไปก่อนเลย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  ฝนตกแล้วเดี๋ยวถนนลื่นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้มันโค้งหักด้วย
ไม่โค้งนี่มันหักด้วย ที่ถ่ายคลิปพอดีตอนมันร่วง